ต้องรีบกันแล้วนะครับ ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จากรัฐบาลอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ เรื่องนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง ย้ำชัดครับ หลังจาก 15 กันยายนนี้ ปิดลงทะเบียนแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ยอดของคนที่ลงทะเบียนเอาไว้ในแอปทางรัฐนั้น แตะ 32 ล้านคนเข้าไปแล้ว ซึ่งกลุ่มนี้ครับตามไทม์ไลน์เนี่ยจะสามารถตรวจสอบสถานะว่าจะได้รับเงินหรือไม่ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนต้องรอนะครับ เพราะว่ามีการแจ้งเลื่อนการลงทะเบียนออกไปก่อน โดยจะมีการชี้แจงไทม์ไลน์อีกครั้งครับ หลังการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับกลุ่มเปราะบางประมาณ 14 ล้านคน ในวันที่ 25 กันยายนนี้เสร็จสิ้นไปแล้วครับ เหตุผลก็คือว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งมีสิทธิ์จะได้รับเงินหมื่นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นย้ำเตือนนะครับสำหรับกลุ่มของประชาชนทั่วไปที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนครับอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนครับ โดยระบบ Android นะครับเข้าไปที่ Play Store ส่วน App Store เนี่ยจะเป็นของทาง iOS หรือว่า iPhone เท่านั้นนะครับ อย่ากดลิงก์ที่มีผู้อื่นเนี่ยส่งไปให้ เพราะว่าอาจจะเป็นลิงก์เถื่อนเป็นการไปดาวน์โหลดแอปอื่นที่ไม่ใช่แอปทางรัฐที่ผลิตโดยภาครัฐนะครับ ส่วนใครที่มีข้อสงสัยนะครับ สอบถามได้ที่สายด่วน 1111 นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ www.digitalwallet.go.th ครับ